ขอนอบน้อม องค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธานสิ่งใดก็ตามที่เราผู้บำเพ็ญทั้งหลายเกจิอาจารย์ทั้งหลายทั้งสิ้น ได้เคยหลงปฏิบัติเอาบำเพ็ญเอาในสติสมาธิตบะฌานญาณใดๆก็ตามวิชาทั้งหลายก็ตามนะความเป็นเลิศในการปฏิบัติทั้งหลายก็ตามนะความอุกฤษในการปฏิบัติทั้งหลาย ความหลงหมกมุ่นจริงจังนะความตั้งเอาทั้งหลายในการปฏิบัติเอาทำเอานะเพื่อมุ่งสู่พระนิพพานใดๆก็ตามแต่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมในความคลี่คลายสว่างไสวทั้งหมดสิ้นนะสิ่งใดก็ตามที่เป็นวิบากกรรมเรื่องการนำพาลูกหลานบริวารให้ปฏิบัติเอาทำเอาในสติสมาธิตบะฌานญาณอย่างอุกฤษทั้งหลายก็ตามนะตากแดดตากฝนนะในการปฏิบัตินะแบบตายเป็นตายทั้งหลายทั้งหมดสิ้นนะจนกลายเป็นวิบากกรรมเหนียวเหนืดเหนียวแน่นผูกมั่นพัฒนาการตัวเองนะร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ตามเราลูกศิษย์สาวกทั้งหลายที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาก็ตามทั้งหมดทั้งมวล นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกสนกรรมนะที่ยัง มีตัวหลงจริงจังซ้อนอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนกลายเป็นความเหนียวเหนืดเหนียวแน่นในตัวมันเองทั้งหลายนะการสืบต่อสื่อต่างๆปณิธานต่างๆนะของครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งมวลนะต่อลูกหลานบริวารรุ่นต่อรุ่นนะจนกลายเป็นวิบากกรรมพ่วงพันจนไปถึงต้นต้นทางทั้งหมดทั้งมวล นะทุกกรณีกรรมทุกแพทย์กรรมสนกรรมที่ยังทำให้ไม่สว่างไสวเหนียวเหนืดเหนียวแน่น นะในตัวมันเองทั้งหลายนะ ในการจมแช่ใน องค์ฌานใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งมวล น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของหมู่เหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายนะตั้งแต่ครูบาอาจารย์เป็นต้นมาจนถึงลูกศิษย์สาวกไม่ว่าจะภาคทิพย์ภาคหยาบนะที่บำเพ็ญเอาทำเอาตั้งเอาในสติสมาธิตบะฌานญาณแต่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรม พึงเป็นอโหสิกรรมร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส ให้เราผู้บำเพ็ญทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ลูกศิษย์สาวกทั้งหลายที่พ่วงพันกันมา พึงมีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสว พึงมีส่วนกำลังในการโปรดสรรพสัตว์ พึงมีส่วนในความสมุจเฉทเด็ดขาดอาจหาญตัวมันเอง นะไม่ติดขัดข้องคาใดๆ นะพึงมีส่วนในอานุภาพของนิโรธนิพพาน นะของหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายองค์มหาบารมีทั้งหลายนะเพื่อเป็นกำลังในการหลุดพ้นจากความเหนียวเหนืดเหนียวแน่น นะเหล่านี้นะโดยทั่วกันไปตลอดกาล โส โส เบาไหม ยังหนักอยู่อ่ะ ก็โปรดเดินโปรดสักพักนึงก็ได้ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
อยู่ที่เกิดจะหลับไม่สบาย
ไม่เอามันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเนี่ยทุกอย่างดำริไปเรื่อยๆนะแบบไม่ต้องคอยเอาไม่เอาอะไร นะ ไม่เอามันทั้งติดทั้งไม่ติดไม่เอามันทั้งหลุดทั้งไม่หลุด ในท่ามกลางนั่นเลย แล้วมันคอยติดคอยหลุดกับอะไรทุกอย่าง
เริ่มคลายแล้วเนี่ยเริ่มคลายแล้ว
ไม่เอาทั้งนิ่งทั้งไม่นิ่งไม่เอาทั้งสงบไม่สงบอ่ะทุกอย่าง เอาอะไรไม่ได้ แม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแหละทุกอย่างมาเลยในท่ามกลางนั่นเลย จะได้ไม่มีตัวเข้าไปซ้อนลงไปไม่ต้องไม่มีตัวเข้าไปขับเคี่ยว ในการหลุดการพ้นอะไรนั่นแหละมันหลุดในท่ามกลางเลยมันหลุดจากตัวเองในท่ามกลาง นั่นแหละ ให้ไปเรื่อยๆอย่าง แบบไม่ต้องไปเน้นความเป็นตัวเองนะตัวเองติดตัวเองหลุดไม่ต้อง แบบไหนก็ไม่เอาทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ไม่เอามันทั้งคลายทั้งไม่คลายในท่ามกลางเลย สภาวะไม่ใช่เราไม่มีอะไรใช่เราสักอย่างหนึ่ง นั่นคือไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดไม่ต้องไปคอยรักษาสภาวะไม่ต้องไปคอยประคองหรือปรับเปลี่ยนอะไร ในท่ามกลางนั่นเลยแบบไม่ไม่เอามันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ มันไม่ใช่หลุดจากสภาวะอะไรไปสู่สภาวะอะไร สภาวะไหนก็ไม่ใช่เราไม่ว่าทั้งการคลายก็ตามไม่เอามันทั้งคลายทั้งไม่คลาย แม้กระทั่งนิพพานเองก็ไม่มีความหมายเป็นอะไรสังสารวัฏก็ไม่มีความหมายเป็นอะไรเป็นแค่สมมติอุปโลกเรียกเฉยๆอืมอย่าไปหมาย อย่าเอาเป็นความเห็นความหมายอะไร นั่นแหละมันจะได้ไม่มีความแตกต่างอะไรในสภาวะทั้งหลาย โปรดไปหมดทุกอย่างทุกภูมิทุกชั้น มันจะนอกเหนือไปเองนอกเหนือตัวนอกเหนือไปเองด้วย ให้ออกเรื่อยๆแล้วมันจะคลายออกตัวมันเองไปเองนะที่ผ่านมามันปฏิบัติเอาทำเอาบำเพ็ญเอา มันก็เลยเข้าไปหมกมุ่นไปจดจ่อ นะ กลายเป็นกรรมวิบากตีรวนอยู่ข้างในอัดอั้นอยู่ นั่นแหละให้ออกเรื่อยๆไม่ต้องพยายามจะหลุดจะพ้นจากอะไรมันคลายออกเอง มันจะคลายออกตัวมันเองอันนี้ไม่คอยหมกมุ่นไปเอง ไม่เอาทั้งว่างทั้งไม่ว่าง ไม่ใช่อะไรในหลุดในพ้นไม่ใช่อะไรในหลุดในไม่หลุด ไม่ใช่อะไรในพ้นในไม่พ้นแบบไม่ เดี๋ยวมันมีความหมายซ้อนลงไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอาเอาตลอด อืมไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอ่ะ ไม่เอามันทั้งว่างทั้งไม่ว่างทุกอย่าง
ตบะหนักมาก
บะฌานญาณใดๆก็ตามนี่ที่บำเพ็ญด้วยความอุกฤษทั้งหลายนะของครูบาอาจารย์ของลูกศิษย์สาวกทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีการผู้เวทกรรมสนากรรมนะที่เคยพร่ำสอนกันมาทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 อโหส
อโหสิ
ิ สุ สุ คลายก็ทิ้งคลายนะคลายไม่เอาคลาย ไม่เอามาทั้งคลายแล้วไม่คลาย ไม่เอามาทั้งหนักทั้งไม่หนักอะในท่ามกลางเลยนะ ให้ไปเรื่อยๆ อย่างให้มีความหมายนะไม่เอาไปทั้งหนืดทั้งไม่หนืด เอาคลายจากความหมายไปมันก็คลายออกไปเองคลายตัวเองไปเองไอ้ความหมายคือตัวมันหลงจับอยู่ นั่นแหละ ไม่เอาต้องมีความหมายไม่มีความหมายไปเลยรวดเดียว
มีคนให้มาบ้าง
อ่า
ตรงนั้นเลยที่เขา
โสให้หลวงพ่อหลวงปู่หน่อยดิโสหน่อยดิที่โสหน่อยดิ โสกว้างนู่นนะไป โสเลยอ่ะ กว้างๆเลยลูกโสเลย โสเจิดจ้าเอาไป โอเคยัง นะ เบานะ
พลังงานเยอะมาก เยอะมากสาธุ
อย่าเอาเทนเซอร์ลิงไปนั่นเหรอเหมือนท่านท่านท่านขอ กำลังดูอยู่ว่าตรงนี้
ปิติมากพลังงานเยอะมาก
คุกกี้อร่อยไหม
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธาน สิ่งใดก็ตามที่เราภูมิชั้นทั้งหลายนะได้เคยหลงหมกมุ่นมัวเมาในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายในโลกิสุขโลกิสัยทั้งหลายก็ตาม นะหมกมุ่นในวัตถุธาตุในความต้องการของตนในความปรารถนาของตนนะจนการเป็นการละเลยสัตว์พระสัจธรรมเพิกเฉยเมินเฉยต่อการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีหรือว่าศาสนาก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นนะกรรมใดๆก็ตามที่หลงหมกมุ่นนะในอบายมุขทั้งหลายนะในการพนันขันต่อเสพสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลาย นะการหมกมุ่นในความบันเทิงเริงใจนะในมหรสพทั้งหลายก็ตามนะการร้องรำทำเพลงใดๆก็ตามนะหมกมุ่นมัวเมาในกามคุณกามารมณ์ทั้งหลายการเสพสังวาสทั้งหลายนะหมกมุ่นมัวเมาในอำนาจวาสนาบารมีแห่งตนนะใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้นใช้สิ่งต่างๆที่ได้จากคุณพระไตรทั้งหลายนะไปเบียดเบียนต่อสังวัฏแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตามสร้างอิทธิพลมืดแห่งตนนะในการก่อกรรมทำเข็ญต่อโลกธาตุต่อสังวัฏทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นหรือสิ่งใดก็ตามที่ได้หลงตอกย้ำนะในการบำเพ็ญทั้งหลายนะในการเข้าเข้าฌานทั้งหลายนะในองค์ฌานทั้งหลายก็ตาม หมกมุ่นในการ หลุดพ้นทั้งหมดทั้งมวลนะจนกลายเป็นสิ่งที่ปิดบังตัวมันเอง ในความคลี่คลายสว่างไสวแต่พระสัจธรรมนะสิ่งใดก็ตามที่หลงจริงจังกับหน้าที่ในการเฝ้าดูแลพุทธศาสนาทั้งหลายนะแต่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมอย่างแท้จริงนะจนกลายเป็นความวกวนสารวนในตัวมันเองกลายเป็นความหลงศรัทธาหลงยึดติด ใดๆก็ตามความหวงแหนใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งมวล ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิที่ยังปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส ก็ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสว ความสมุจเฉทเด็ดขาดอาจหาในตัวมันเองนะพึงมีส่วนในอานุภาพแห่งนิโรธนิพพานทั้งหลายนะพึงมีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็พึงมีส่วนในพละกำลังความสมุจเฉทเด็ดขาดอาจหาในตัวมันเอง ทะลุทะลวงหลุดพ้นจากอำนาจการยึดติดทั้งหลายของตัวเองนะความเหนียวหนืดเหนียวแน่นทั้งหลายนะแล้วก็ให้มีส่วนในมหาสังฆทานทุกๆ ครั้ง ที่ได้เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นะไม่ว่าจะเป็นการถวายพระไตรจีวรพุทธรูปทั้งหลายนะให้มีส่วนในการถวายพระทหารข้าวสารอาหารแห้งนะปัจจัยทั้งหลายที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์ยูกยาคิลานเภสัชทั้งหลายนะปัจจัยที่เกื้อกูลนะกิจการโปรดสัตว์ในทุกๆลักษณะ นะทุกๆกรณีนะของหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย พึงมีส่วนเพื่อเป็นกำลังในการหลุดพ้นทะลุทะลวงจากอำนาจแห่งวิบากตนเองโดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส เดี๋ยวแล้วนะ หยาดน้ำอีกที หาที่หยาดที่แบบว่าหลบๆหน่อย
ตาของพี่